ค่ายลูกเสือสุดป่วน EP 2 มาแล้วจ้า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  อันนี้ขึ้นยากนิดหน่อย จะต้องทำเป็นคู่ หญิงจับหญิงชายจับชายนะจ๊ะ มา เดี๋ยวครูจะทำให้ดู เดี๋ยวครูกับครูบาสจะทำให้ดูนะว่า สาธิตต้องกระโดดแบบนี้เลยนะจ๊ะ อาจจะยากและต้องใช้ลำบากลำบนลำบากลำบน <laughs> นิดหน่อย ขึ้นมาเร็วเด็กๆ ขึ้นมาขึ้นมา ถ้างั้นฉันต้องจับกับเธอสินะ ใช่ วันนี้เราก็ต้องนอนด้วยกันอีกอยู่แล้ว เธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อ ฉันชื่อ ฉันชื่ออะไร ฉันชื่อต้นกล้านะ อ๋อหวัดดีจ้าหวัดดีต้นกล้า อุ้ยเสียงเธอหวานไปไหมเหลือคู่สุดท้ายแล้ว โมเดลเฟนสู้สู้เดลเฟนสู้สู้เดลเฟนสู้สู้ไปแล้วต้องไปแล้วแหละ โอเค โอเค เขาบอกขนาดนี้แล้วก็ต้องไปแล้ว เดลเฟนสู้สู้เดลเฟนสู้สู้เดลเฟนสู้สู้เย้ ถึงแล้ว เดี๋ยวเดลเฟนเริ่มตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ โห ยากจังเลยอะเฟนคิดว่าเราไปได้เหรอ อ้าว ระดับเดลเฟนจะไปไม่ได้ยังไงโมเดล ยังไงเราก็ไปได้อยู่แล้ว จริงเหรอ ฉันว่าเราไปไม่ได้หรอก หัวโขกกันเป็นสิบสิบรอบพอดี โห เธอมันมีแค่6ชิ้น จะ10รอบได้ยังไง ลองดูละกัน อึ๊บ โอ้โห ยากจริงนะเนี่ย สูงมากอะอ้าอ้าโอ้สูงจังเลยอะใครจะไปกระโดดถึงเนี่ย ก็ต้องเป็นคุณครูสินะ โอ้กระโดดยากจริงๆเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นกันใหม่ ชึบ อึ๊บ อึ๊บ ค่อยๆใจเย็นๆ อึ๊บ เออ โอ้ย หล่นลงมาตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เออ ไปยากจริงๆเลย สงสัยเราต้องไปทุกคน อึ๊บ โอ้ ทัวร์เธอก็หนักเหมือนกันนะ โอ้ครูไปยังไงอะปีนปีนปีนลูกปีน เดลเฟนสู้สู้เดลเฟนสู้สู้ปีนเลยลูกปีน ไปไงอะคนก็ดูเราเพียบ ต้องใช้วิชากระโดดสูงแล้วตึ๊บ ชึบ เฮ้ยแฟนจับมือฉันไว้มาแล้ว โหกว่าจะมาได้ ไปใช้วิชากระโดดสูงปุ๊บ ชึบ เดี๋ยวแฟนจับมือฉันไว้ โอเค อึ๊บ เก่งมากแฟน มันสูงมากฉันต้องขึ้นไปก่อนจริงๆอ่ะ ชึบ โอ้โหสูงมากจริงๆ แฟนจับมือฉันไว้ โอเคเลย อึ๊บเก่งมากที่เหลือก็รอเพื่อนๆที่เหลือ กับคุณครู เพื่อนๆเอาไปไหนแล้วอะ ไม้สงสัยไม้บังอยู่ นั่นไง เดี๋ยวให้ ต้นกล้ากับแม็กเกอร์ไปเดี๋ยวคุณครูจะช่วยดูข้างล่างเพราะจะได้ไม่เกิดอันตรายนะ ไปไปไป ไปพวกเราเป็นผู้ชายพวกเราจะไม่ยอมแพ้กับผู้หญิงสองคนนั้นหรอก จริงเหรอ นายไปทะเลาะอะไรกับ
โอ้สบายมาก
โมเดลมาเหรอ ก็เรื่องการแต่งกายนะสิ เขาหาว่าฉันแต่งผิด เหรอใช่ อุ้ยแต่ทำไมมันง่ายจังเลยไม่ต้องใช้วิชาอะไรเหมือนพวกนางอะว้าย ไม่ใช้วิชาอะไรยะ อะไรฉันก็ไม่ต้องใช้แจ็คแพทเหมือนเธออะอ้าว รู้ได้ไงอะ อึ๊บ นี่เป็นไงฉันเดินไม่ต้องใช้ โอ้โหยากจริง ยากจริงอะไรจริง ไปไม่ได้อะ อึ๊บ โหพวกนายเก่งอะ ก็แหน่แง่สิ พวกเราเคยเรียนเทควันโดด้วยกันตอนเด็กๆแต่ตอนเนี้ยห่างมากัน 4-5 ปีเลยจำหน้ากันไม่ได้ แล้วก็ เจอกันครั้งแรกก็ตอนได้เรียนห้องเดียวกันแล้วก็ปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอม มาเข้าค่ายแล้วก็จำเพื่อนได้แซ่เราต้องทำให้พวกเด็กนักเรียนดูละว่าพวกเรามันเก่งแค่ไหน เราเป็นคน จ้างให้เขาทำเองเราก็ต้องทำได้เอ้ยทำไมเด็กพวกนั้นเขาเก่งจังเลยอะ เก่งมากเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ โอ้โห ครูต้องใช้วิชากระโดดอะ1 2 3ครูบาสขายาวมากต้องกระโดดพร้อมกันไม่งั้นจะล้ม อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ยากจริง โห จะยากไปไหนอะ อึ๊บ กว่าครูกว่าจะมาถึง เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปทุกคน เดี๋ยว ให้นักเรียนทุกคนตามคุณครูมานะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องแรกจะเป็นของครู2คน ห้องที่2จะเป็นเด็กนักเรียนชาย ห้องที่3เป็นเด็กนักเรียนหญิงนะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงที่เราจะได้แสดงในคืนนี้ แล้วก็จะมีเต็นท์นะ เต็นท์แรกของคุณครู เต็นท์แรกของเด็กผู้หญิง นี่เต็นท์ที่2ของเด็กผู้หญิง เต็นท์ที่3ของเด็กผู้ชาย ก็จะมีที่เล่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน แล้วก็จะมีกองไฟ เพื่อเราจะได้ระบำรอบกองไฟกัน อยากเล่นอะไรก่อน หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ ได้สิโมเดลไปเลย เวนไปกับฉันหน่อยสิ ฉันกลัวผีอ่ะ ไม่มีหรอกนะ หรอ เธอไปคนเดียวได้ เชื่อฉันสิ โอเค โอเค ฉันไปคนเดียวก็ได้ ห้องไหนนะที่ครูบอกห้องน้ำหญิง ห้องน้ำนี้สินะ อันสุดท้าย อยากรู้เหมือนกัน โอ้ ห้องน้ำสะอาดอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่มีอ่างล้างมืองั้นเหรอ โอ้ มือฝักบัวอะไรก็ดีอยู่นะ เข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ย โอเคกว่าจะเสร็จ เอ๊ะ กระดาษชำระอยู่ไหนอะ อ๊บ อุ๊บ ไม่มีเหรอ ทำไงดี ต้องเตรียมรู้งี้ต้องเตรียมมาเองก็เตรียมเองมาจากบ้านแล้วเว้ย โอ้ย ทำไงดีอะ เอ๊ะ อะไรอะเดี๋ยวคุณครูไปดูเองนะ โมเดล โมเดล เป็นอะไรจ๊ะ คุณครูพอจะมีกระดาษชำระไหมคะ อ๋อ ไม่ได้เอามาเหรอ ได้ได้ เดี๋ยวครูหาให้นะ นี่บาส บาส มีกระดาษชำระให้เด็กไหม เอาไป โอเค ครูมีจ้ะ ครูมี เดี๋ยวครูให้นะ ขอบคุณมากเลยค่ะครู นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้ครูเนี่ย เราแย่แน่ๆเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ที่กดส้วมอยู่ไหนอะ ว่าฉันใช้ไม่เป็นกันแน่ ข้างหลังก็ไม่มีปุ่มอะไรเลย มีแค่ฝา ฮะ อย่าบอกนะ ไม่มี ปิดโถก่อนแล้วกัน ไม่มีใครเห็นหรอกนะ อุ้ย ปิดไม่ได้ด้วย แข็งซะด้วย เป็นไงบ้างจ๊ะ ก็ขอบคุณคุณครูจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ ค่ะ บายทุกคน วันนี้เราจะมา กระโดดเล่นตรงนั้นก่อน ใครจะเริ่มเป็นคู่แรก คู่คุณครูกับ ครูบาสก่อนละกันนะ ได้ครับ ได้ค่ะ คุณครูสู้สู้ครับ คุณครูสู้สู้ค่ะ ไป เราต้องทำให้เด็กมันดู โอ้โห ยากเหมือนกันเสียวอ่ะ เธอทำอะไรเนี่ย ทำยากจริงๆนะ ดูรถแล้วสิ <laughs> โห โดนเสียค่าปรับหลายพันแน่ ไม่ หรืออาจจะเป็นหมื่นเลยก็ได้
มีประกัน
นี่มันรถเช่า
เอ้า
เฮ้ย ระวังนะคุณ ดูสิ มีช่องอย่างใหญ่เลย ให้เด็กหล่นไปได้นะ อันนี้มันคือแผนหลอกเด็ก จริงๆอ่ะ มันคือกระจก <laughs> เด็กรับรองเด็กกลัวค่ะ กลัวแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็น หัวใจไม้ แต่ต้องเดินดีๆนะ อันนี้ก็จะเป็นกลวย ใครที่กระโดดได้แบบนี้ก็จะได้เป็นผู้ชนะแบบนี้เลย จะได้ของกินไปตามอัธยาศัย เด็กๆมาเร็ว ไป ไปกัน ไป ไปไป ครูอยู่ตรงนั้นแล้ว สู้ๆนะจ๊ะเด็กๆ
อะไรอ่ะ
ครับ
ไม่หลับ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอุ้ยตกไปมีหวังขาหักแน่ ดีๆนะ เธอต้องกระโดดดีดิขอบดิ ถ้าโกงเดี๋ยวก็หล่นหรอก เธอขอบฝั่งนั้นเดี๋ยวฉันขอบฝั่งนี้จะได้ น้ำหนักเท่าๆกัน เธอน้ำหนักเท่าไหร่336ฉัน38อุ้ยฉัน35อ้าวต่างกันนี่ อุ้ยฉัน30ไม่28โห ทำไมน้อยจังเลยอะ ฉันไม่กินเยอะนะ โห ว้ายฉันเกือบหล่นไปแล้วเนี่ย เสียวจริงๆเลย ใครๆเล่นก็เสียวอะ ดูสิ ว้าย เก่งมาก ครับ ว้ายระวังนะ ฉันแค่จะมาดูต้นทางเฉยๆนะ โอเค รอคู่สองคู่นั้นนะ คู่สองคนนั้น ไป เฟน เราต้องสู้ เอ๊ะแต่ฉันว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่น้ำทะเลจริงๆหรอกนะรู้สึกมีกรอบๆอะไรมาไม่รู้อะ เหมือนกระจกเลย ใครๆก็เหยียบได้ฉันไม่กลัวหรอกนะ ใช่ใช่พวกเราฉลาด ไปไปไปโอ้อันนี้น่าเสียวอยู่ แต่ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้หรอกจ้า ชึบ ฟืบ อึบว้าย อ้าย โอ๊ย เจ็บ เจ็บจังเลยนะเฟน ใช่ โอ๊ย ก้นแดงไปหมดแล้วเนี่ย เป็นไงจ๊ะเด็กๆ อันนี้คุณครูตั้งใจว่าจะให้หนูหล่นเองจ้า คุณครูคิดว่าหนูต้องติดกับดักตรงนั้นแน่ๆ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว อดกินเลยอะดี ใช่ โถ อึ๊บ จริงๆ คุณครูก็ไม่ให้เด็กๆกินอันนั้นหรอกจ้ะ คุณครูก็จะให้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เพราะ ว่ามันมีน้ำตาลเยอะ คุณครูไม่ได้อยากให้เด็กกิน อ่ะ ตอนอยู่ในห้องซ้อมกันมาหรือยัง เดี๋ยวเราจะมาแสดงกันจ้า แสดง แบบแสดงอะไรก็ได้จ้ะ เดี๋ยวคุณครูเป็นคนดูเอง และตัดสินว่าให้คู่ไหนชนะนะ ไม่เอาดีกว่า ให้เพื่อนๆตัดสินนะ เริ่มจากคู่แรก คุณครูคะหนูยังไม่ได้ใส่ชุดเลยนะ โอเค คุณครูให้ คู่แรกเตรียมการ3 นาที โอ้โห มาเร็วๆ เจอกัน EP 3 นะทุกคน